กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่สองยังคงพูดคุยกันในเรื่องของการเปิดทางน้ำไหลนะครับในการเข้าไปจัดเก็บผักตบชวารวมถึงขยะต่างๆในพื้นที่นะครับไปคุยกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการกับและหัวหน้าฝ่ายโยธากันต่อนะครับเดี๋ยวขอไปเริ่มท่านที่ท่านตติยพันธ์กันต่อเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายไว้บอกว่าการเจริญเติบโตของเมือง
ครับ
การสร้างตึกรามบ้านช่องมันเพิ่มขึ้นมากมายท่านผู้ช่วยบอกว่ามันไป
ครับ ครับ
มันไปมีผลกระทบกับทางน้ำไหลปัจจุบันผลกระทบมันเกิดขึ้นมากไหมครับ
อย่างนี้อย่างนี้ครับท่านผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับท่าน
ครับ
เออเมื่อก่อนเนี่ยในพื้นที่ในพื้นที่ของสำนักงานเขตลาดกระบังเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
อืม
แต่หลังจากที่การพัฒนาเมืองการเจริญเติบโตของเมืองและผู้คนเนี่ยที่เกิดจากสนามสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ซึ่งหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่เขตลาดกระบังเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวเมืองเกิดขึ้นมีการพัฒนาพื้นที่ดิน
ครับ
ในเรื่องของการปลูกสร้างอาคารในเรื่องของการถมดินอะไรต่างๆเนี่ยฮะหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมามากมายเยอะแยะ
อืม
ก็คืออันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งครับท่านครับที่ในกรณีที่ว่าทำให้พื้นที่รับน้ำของเราโดยธรรมชาติเนี่ยหายไป
ครับซึ่งลักษณะเดิมจะอยู่แบนราบแต่ว่าขณะนี้ก็มีการถมอะไรขึ้นมา
ใช่ครับท่านครับ ใช่ครับมีการถมปรากฏว่าพอหลังจากพื้นที่รับน้ำของเราหายไปเนี่ยปริมาณน้ำที่ที่ถูกชดเชยไปโดยพื้นที่ดินที่ถูกถมเนี่ยนะก็ต้องไหลลงสู่ลำคลอง
ครับ อืม
ก็ไปเพิ่มปริมาณน้ำในลำคลองที่เราถามว่า แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะในเมื่อปริมาณน้ำที่ที่เกิดจากว่าพื้นที่รับน้ำโดยธรรมชาติเนี่ยไหลลงสู่คลองแล้วเราจะระบายน้ำในคลองนี้ให้ทันกับความต้องการเพราะว่าจริงๆแล้วนะน้ำเข้ากับน้ำออกถ้าเผื่อเราเราเรา เราบริหารจัดการเนี่ยนะครับได้เท่ากันเข้าหนึ่งออกหนึ่งมันก็จะไม่เกิดปัญหาถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเข้าสองออกหนึ่งมันก็มีปัญหาแน่ๆเพราะส่วนที่หนึ่งมันก็ต้องล้น
ครับ ครับ
ที่ดินริมคลองออกไป
ครับ
นี่นะครับเป็นอันนี้เป็นตัวปัจจัยที่เราจะต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย ว่าเข้ามาหนึ่งออกหนึ่งเข้าสองออกสอง
ครับ
นะฮะเพื่อเพื่อเพื่อจำกัดปริมาณน้ำไม่ให้สูงและไม่ให้ล้นท่วมท่วมพื้นที่
ครับ
นะฮะหรือบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับครับ
อืม ครับแต่ปัจจุบันก็มีการดำเนินการอยู่แล้วเพราะว่าลักษณะที่พูดมามันจะต้องล้นเข้าไปที่คลองแน่นอน
ใช่ครับท่านครับแต่
ครับเราดำเนินการยังไง
ในการเตรียมการเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องของนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยดีมากๆในเรื่องของการไอ้จำกัดวัชพืชและผักตบชวาและขุดลอกคูคลองอะไรเนี่ยนะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองในการลอกท่อระบายน้ำทำความสะอาดท่อระบายน้ำนี่ก็สำคัญสำคัญเป็นอันดับรองลงมาส่วนในเรื่องของการเตรียมการของ
ครับ ครับ ครับ
ของสำนักเขตลาดกระบังเนี่ยนะครับท่านท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยท่านท่านให้นโยบายมาชัดเจนที่สุดและให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆณณณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ของในเรื่องของการในปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ในเวลาฝนตกเนี่ยนะครับท่านท่านสั่งให้ให้ฝ่ายทางฝ่ายโยธาเราเนี่ยเตรียมการซึ่งเรื่องในส่วนของในส่วนของฝ่ายโยธาซึ่งได้เตรียมการไว้ก็คือหนึ่งเราเราเตรียมในเรื่องของการกระสอบทราย
ครับ
กระสอบทรายซึ่งเรามีณขณะนี้เรามีเกือบ สามแสน ใบ ที่เก็บไว้สำหรับไว้ให้บริการประชาชนแล้วสำหรับไว้ทำคันกั้นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับบอกน้ำ
ครับ
สองเรื่องเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ เราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำก็ดีเครื่องสูบน้ำเราก็ต้องไปตรวจเช็คว่าเครื่องสูบน้ำณปัจจุบันนี้โอเคใช้ได้ไหมใช้ดีไหมแบตเตอรี่ที่จะใช้พ่วงกับเครื่องสูบน้ำนี่ยังยังใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้เราก็ต้องรีบเตรียมเตรียมการส่งซ่อมส่งอะไรเดี๋ยวบำรุงรักษาไปนะครับในเรื่องของไอ้ กำลังคน
ครับ
กำลังคนแล้วก็จัดกำลังคนเนี่ยณขณะนี้เราก็ได้มีทำคำสั่งมีหนังสือสั่งการอะไรต่างๆว่ากำลังคนว่าให้ ให้ของเราเนี่ยต้องพร้อมในภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ในกรณีที่มีฝนตกน้ำท่วมขังหรืออะไรต่างๆซึ่งกำลังคนเนี่ยของฝ่ายโยธาจะไม่พอท่านผู้ว่าเขตก็สั่งการให้ให้ทางฝ่ายรักษามาช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจลงมาช่วยดูแลเรื่องปัญหาจราจร เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษามาดูมาดูแลในเรื่องของตะแกรงรับน้ำว่าให้ช่วยเก็บเศษขยะช่วยตะแกรงรับน้ำบนถนนด้วย
ครับ
ส่วนฝ่ายโยธาก็หลังจากที่ฝนตกหรือมีปัญหาในเรื่องพื้นที่ก็ให้เข้าเข้าเข้าโดยทันทีไปเข้าไปแก้ปัญหาโดยทันทีนะครับเราเตรียมทุกด้านครับ
ครับ ก็คือเตรียมไว้เรียบร้อย ไปนี้จะไปเจาะดูทีละขั้นตอนกันบ้าง
ครับ ครับ
ในการเก็บผักตบชวาในการที่จะไปลอกคลอง
ครับ
ดำเนินการยังไงบ้างนะครับในพื้นที่
ณ ณขณะนี้เนี่ยนะครับตามแผนของเราเนี่ยท่อระบายน้ำของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราดำเนินการเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรา จ้าง เราว่าจ้าง กรมราชทัณฑ์
ครับ
ในการในการที่จะเข้าดำเนินการลอกท่อนะครับและส่วนหนึ่งก็เราก็ใช้แรงงานเขตณปัจจุบันเนี่ย การดำเนินการลอกลอก ทำความสะอาดท่อระบายน้ำปัจจุบันนี้เราดำเนินการไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้ว
ครับ
ซึ่งหมายกำหนดการของเราเนี่ยก็คือตามแผนของเราเนี่ยก็จะสิ้นกรกฎาเราก็คงจะดำเนินการได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในพื้นที่นะครับส่วนเรื่องของคูคลองณปัจจุบันนี้ก็ดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอสิ้นกรกฎาเราก็จะดำเนินการครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องแต่อย่างที่อย่างที่ผมกราบเรียนท่านท่าน
ครับ
ท่านไว้แต่แรกว่า
ครับ
เราไม่สามารถหมายความว่าเราเราดำเนินการตามแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วผักตบชวาเนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาทำต่อนะครับไม่ได้หมายความว่าพอเรา กำจัดผักตบชวาในคลองนี้เสร็จเรียบร้อยจะไม่มีผักตบชวามาอีกเพราะมันจะไหลมาอีกเราก็ต้องเดินเวียนไปอย่างเงี้ยตลอดปีทำไปตลอดปีครับท่านครับ
มันก็จะมาเรื่อยๆ
ใช่ครับจำต้องมาเรื่อยๆครับ
ครับในเรื่องของการทำงานประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อณขณะนี้เนี่ยปัญหาของเราเนี่ยยังยังไม่เกิดนะครับเพราะว่าเอ่อท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยและท่านท่านผู้ในเขตของเราเนี่ยเอ่อตอนนี้ มองถึงปัญหาในเรื่องของในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นของวัสดุอุปกรณ์ที่ขาดที่เราเหลือใช้ท่านก็สนับสนุนเต็มที่
ครับ อืม
ท่านบอกว่าให้ขอไปได้เลยท่านต้องถ้าในในกรณีที่สำนักงานเขตเนี่ยต้องการเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรอะไรหรือวัสดุอุปกรณ์อะไรที่จะมาใช้ดำเนินการในช่วยกันในการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ท่านบอกให้สำนักเขตนี้ร้องขอไปได้
ครับ
แล้วหลังร้องขอไปให้ท่านก็ให้มาท่านก็ให้มาเพราะฉะนั้นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือในเรื่องของไอ้เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ไม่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 เป็นปัญหาในพื้นที่ครับ
ครับไม่เรียกว่าไม่มีปัญหาก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ไปที่ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดกระบังกันต่อ การรับมือปริมาณฝนที่จะตกลงมา เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ครับก็ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าจากที่หัวหน้าฝ่ายโยธาท่านพูดนะฮะ
ครับ
คือเราจะแบ่งการดำเนินงานเนี่ย เป็นสี่ส่วนเลย นะครับสี่ส่วนเลยคือหนึ่ง งานเปิดทางน้ำไหลนะฮะเนี่ยงานเปิดทางน้ำไหลซึ่งทำกับคลองผักตบชวาขยะอะไรก็แล้วแต่นี่คือหนึ่งงานนะมีเจ้าที่หนึ่งชุดทำประจำงานที่สองคืองานล้างท่อระบายน้ำนะฮะซึ่งเรามีทั้งหมด
ครับ
สามร้อยยี่สิบเจ็ดซอยที่ที่ท่านหัวหน้าโยธาพูดไปแล้วว่า
ครับ
สิ่งที่กรมราชทัณฑ์ก็ล้างก็ล้างไป ส่วนที่เป็นเจ้าที่เขตเราก็ทำไปเพราะนั้นในหนึ่งวันนะฮะถ้าถ้าถ้าไปดูในพื้นที่เราจะเห็นว่ามีเจ้าที่หนึ่ง
ครับ
ทำเรื่องคลองอีกเจ้าที่อีกส่วนหนึ่งทำเรื่องท่อระบายน้ำ นะครับและในวันนี้เรามีงานที่สามก็คือการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ครับ
นะครับซึ่งเราที่จากดูทางสถิติมาเนี่ยเราจะทราบเลยพื้นที่ไหนนะที่เป็นจุดที่แบบ วิกฤตตกทีไรก็ท่วมซ้ำๆซากๆเรามีเครื่องสูบน้ำสี่สิบเจ็ดเครื่องวันนี้เราออกไปติดเรารู้แล้วเราพยากรณ์ล่วงหน้าทราบแล้วว่าไอ้ตรงนี้ต้องติดมีอยู่สิบจุดใช้สิบสองเครื่อง
ครับ อืม
แน่ๆตรงนี้แน่ๆนะครับทีนี้ถามว่าในการนี่คือการเตรียมการปกติทีนี้ก็นโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตนะฮะท่านสินนิติธาดากุลเนี่ยท่านบอกว่าแล้วถ้าเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยเจ้าที่จะต้องไปปรากฏตัวอยู่นั่นตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ
ก็นั่นก็หมายความว่าเป็นเราจะต้องมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วฝนตกเมื่อไหร่เจ้าที่ต้องโผล่ไปที่นั่นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยฝนตกปุ๊บเนี่ยเจ้าที่เทศกิจอย่างที่หัวหน้าฝ่ายโยธาท่านเรียนมาแล้วปุ๊บฝ่ายรักษาความสะอาดจะต้องไปดูตะแกรงรับน้ำฝนเลยว่า ขยะมันมายังไง พูดง่ายหนึ่งก็คือต้องกำจัดสิ่งกีดขวาง ตะแกรงรับน้ำฝนหน้าคันหินเนี่ยต้องไม่มีนะต้องมีเจ้าที่ไปปรากฏอยู่สองหน่วยเคลื่อนที่เร็วของฝ่ายโยธาเนี่ย จะทราบทุกคนแล้วว่าจุดไหนที่มัน ยี่สิบห้าจุดที่ เสี่ยงต่อการน้ำท่วมประจำเนี่ยกระจายไปแล้วไปดูแล้ว
ครับ
เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบไปทำอะไรยังไงก็ได้เพื่อให้ประชาชนนี่ได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
อืม ครับ
นะครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเตรียมการกันไว้หมดแล้วปัญหาหนึ่งที่น่าจะพบเจอกันทุกสำนักงานเขต ขยะที่ไปกองกันอยู่ที่หน้าประตูระบายน้ำ
อ่าผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ตรงเนี้ยปัญหาเนี่ยนะครับก็คือ ปัญหาของคน
ครับ
นะครับ ปัจจัยแรกคือปัญหาของคนเพราะฉะนั้นคนทิ้งขยะกับคนเก็บขยะ
อืม
จำนวนไม่เท่ากันครับ ไม่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งถ้าคนทิ้งหนึ่งคนเก็บหนึ่งเนี่ย ขยะอาจจะไม่ใช่ปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นคนคนทิ้งเยอะคนเก็บหนึ่งคนมันต้องไปเก็บหลายคนนะครับผมเคยไปเจอในพื้นที่เนี่ยนะฮะ ทิ้งลงคลองเลย
อืม
นะครับ แม้กระทั่งผู้ปกครองบางท่านนะฮะเด็กมาเนี่ยทานนมกล่องเดินนะนะเขาไม่ทราบว่าผมเป็นผู้ช่วยผู้ในการเขต ลูกจะไปทิ้ง ลูกจะไปทิ้งถังขยะ ผู้ปกครองยังบอกเลยเนี่ยโยนลงคลองเลย
โอ้
ผมก็แกล้งไปถามบอกว่าเออ ทำไมท่านไม่ทิ้งเป็นที่เป็นทาง เขาตอบว่าไงมาท่านเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียภาษี
อืม
เพราะฉะนั้นกทมมีหน้าที่บริการในฐานะเขาเสียภาษี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะ เนี่ยแหละคือปัญหาในเรื่องของกรอบแนวคิดนะหรือพาราไดม์เนี่ย
ครับ
คือไปคิดอย่างนี้ผมก็ ทำความเข้าใจเขาใหม่บอกว่า ไม่ใช่ละฮะคนไม่กทมการบริหารกทมเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับการเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีนะครับยกตัวอย่างอย่างล้างท่อระบายน้ำเนี่ย
ครับ
มีบ้านอยู่ร้อยหลังเนี่ย บ้านที่ไม่เสียภาษีเนี่ยผมจะเว้นการล้างท่อไปได้ไหมไม่ได้
อืม
มันต้องล้างทั้งท่อ
ครับ
เหมือนเหมือนไฟไหม้นะเวลาไปดับเพลิงเนี่ยไอ้บ้านนี้ไม่เสียภาษีผมไม่ดับไฟอย่างนั้นมันทำไม่ได้
อืม
เพราะนั้นกทมในบริการทุกอย่างเพราะนั้นการที่ประชาชนคิดว่าเอาภาษีมาอ้างแล้วเป็นนายจ้างกทมเนี่ย มันมันผมว่าอยากจะเปลี่ยนทัศนคติสมัย
ครับ
นะครับนะเพราะนั้นจะเจอปัญหาอย่างนี้ ปัจจัยที่สองก็คือที่ที่ผมเรียนมาข้างต้นแล้วคือปริมาตรน้ำฝนเนี่ย
ครับ
เม็ดเม็ดฝนมันหนาขึ้นแต่ภาชนะที่รองรับมันเล็กลงแล้ว นะครับ แผ่นดินก็ทรุดตัวลงไปตรงนี้ก็คือปัญหา นี่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตรงนี้สำคัญ
อืมทางทางเขตเองเมื่อเจอปัญหาลักษณะนี้จะจะไปประชาสัมพันธ์หรือจะไปทำยังไงให้คนในพื้นที่มีจิตสำนึกในการที่จะไปทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางบ้าง
คือตอนนี้นะฮะผมก็ได้คุยกับทางผู้บริหารในเขตแล้วเนี่ยก็พยายาม
ครับ
พยายามคือทางฝ่ายรักษาก็พยายามที่จะออกกิจกรรมในเรื่องของทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางก็ทำอยู่นะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าคนในพื้นที่ชุมชนอย่างที่ผมไปดูมาก็ค่อนข้างจะนั่นนะแต่ผมคิดว่าที่ทิ้งอาจจะเป็นคนสัญจรหรือ
ครับ
อะไรซะมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขยะมันเยอะหน้าประตูที่ท่านเห็นเนี่ยณวันนี้ผมบอกเลยนะนอกจากนอกจากฝนเนี่ยมันไม่ธรรมดา
ครับ
มันมาเร็วมาแรงลมแรงเพราะนั้นมันพัดขยะต่างๆที่ไหนมาลงที่คลอง
ครับ
มันก็เลยมา นอกจากคนทิ้งแล้วนี่ยังมีธรรมชาติพัดพาลงมาสู่ให้หน้าประตูนะมันก็เลยเก็บไม่ทันเพราะนั้นประชาชนถามคำถามว่าทำไมเจ้าที่กทม
ครับ
ไม่ไปดักเก็บทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีตรงนี้มาเหมือนกันคือลมพัดมาเป็นกลุ่มเลยแล้วก็มาลงที่น้ำแล้วด้วยความที่แรงแล้วก็รวดเร็วมันก็ไปไปไหลไปกองอยู่ที่หน้าประตู
อืม ครับ
นี่แหละครับนี่คือ
แต่แต่แต่ที่หน้าประตูระบายน้ำเนี่ยก็คือจะมีไอตัวดักเก็บขยะอยู่แล้ว
ปัญหา ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปถามท่านหัวหน้าฝ่ายโยธาลักษณะของประตูระบายน้ำที่เราใช้ระบายน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะมีมันจะมีขั้นตอนการดักเก็บขยะหรือว่าขั้นตอนการระบายยังไงฮะขยายขยายความ ที่หน้าประตู
อ๋อที่นับเลยลักษณะเป็นอย่างนี้ครับท่านครับเอ่อนอกจากนอกจากว่าประตูระบายน้ำแล้วที่จะมีบานเปิดปิด
ครับ ครับครับ
ให้น้ำเนี่ยระดับบานที่จะยกขึ้นขนาดไหนขนาดก็ในในในเขตลาดลาดกระบังเราเนี่ยจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับท่านครับก็คือไอ้ตรงของเจ้าของของพระองค์เจ้าชยานุชิตซึ่ง
อืม
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมันก็เป็นของกรมชลชลประทานซึ่งเขาดูแลอยู่
ครับ
นอกจากจะเป็นประตูระบายน้ำจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังมีสถานีสูบน้ำของเขาด้วยประกอบไปด้วย
ครับ
อันนี้การไอ้การที่ผักผักตบชวาเนี่ยนะครับท่านครับที่ไหลลงมาแล้วมาปะทะกับหน้าประตูระบายน้ำเนี่ย ก็มีวิธีการอย่างเดียวก็คือต้องจัดเก็บเขาขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเพื่อจะได้ ส่งไปที่ท่อสูบน้ำไม่ให้ไปกีดขวางทางในท่อสูบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับวิธีการจัดเก็บก็คือหนึ่งใช้กำลังคนหรือของก็ใช้เครื่องจักร
ครับ อืม
ใครใช้เครื่องจักรงับเข้ามา
ครับ
วิธีการทำได้อย่างนั้นยังยังมาหาวิธีการที่จะไอ้นั่นมากกว่านี้ไม่ได้วิธีการนะครับแต่นี้ ในกรณีการแก้ปัญหาก็คือต้องเพิ่มความถี่
ครับ
ในการจัดเก็บในการดูแล อาจจะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสักอาทิตย์หนึ่งคอยจัดเก็บอาจจะเพิ่มเป็นว่าสักสามวันครั้งหนึ่ง
ครับ
คอยดูแลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับท่าน
ครับจากฝนที่ตกลงมาทางเขตลาดกระบังประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับในการที่จะพร่องน้ำระบายน้ำ
ขณะนี้ยังไม่มีครับเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะสาเหตุว่าปริมาณยังผมยังยังไม่มากเท่าที่เท่าที่สำนักงานเขตลาดกระบังขีดความสามารถของเราที่จะรับได้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างประเด็นหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยณขณะนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพคลอง ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยขณะนี้ยังมียังตื้นเขิน
อืม
เพราะนั้นตัวคลองยังรับได้อยู่เพราะฉะนั้นการที่ว่า
ครับ
ปริมาณน้ำเนี่ยที่จะไหลมาปลายทางคือเขตลาดกระบังตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นครับผม
ครับอนาคตนะครับถ้าเกิดคลองมัน
แน่นอนครับอนาคตต้องมีแน่นอนเพราะว่าเราอย่างที่ท่านผู้ช่วยผู้นำเขตท่านเรียนแล้วว่าพื้นที่ลาดกระบังเราคือปลายแล้วปลายสุดแล้วของกรุงเทพมหานครที่จะรับน้ำจากทั้งหมดของเขามามาลงที่เราแล้วเราก็จะผันออกสู่สมุทรปราการต่อไปครับ
ครับ ครับ ปลายน้ำ
แต่ก็ ใช่ครับวิธีการก็คือ อย่างอย่างที่ผมกราบเรียนท่านท่านท่านไว้แต่แรกเลยก็คือเข้าหนึ่งต้องออกหนึ่งหาวิธีการทำอย่างไรก็ได้เข้ามาหนึ่งต้องออกไปหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเข้ามาสองออกหนึ่งก็มีปัญหาแน่นอนครับ
แต่ว่าวิธีการคิดไว้แล้ว
ครับ คิดไว้แล้วก็คืออย่างตัวอย่างเช่นนะครับที่ที่ผมที่ผมให้นะคิดไว้
ครับ
ว่าณขณะนี้เนี่ยไอ้คลองประเวศบุรีลมเนี่ยเป็นคลองขวางระหว่างไปสู่ตะวันตกกับตะวันออก ซึ่งคลองคลองที่รับจากน้ำเหนือของเราเนี่ยมาก็จะมีตั้งแต่คลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่คลองลำปะทิว ที่จะรับจากพื้นที่มีนบุรีหนองจอกมาเนี่ยนะครับท่านครับก็จะมาสะสมไว้ที่คลองประเวศ
ครับ
ซึ่งคลองประเวศเป็นคลองขวางระหว่างตะวันออกกับตะวันตกทีนี้ในคลองประเวศเนี่ยทางด้านฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับของคลองประเวศเนี่ยก็มีสถานีสูบน้ำที่จะไปมาจบกับคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตซึ่งเป็นสถานีสูบน้ำของกรมชลประทานอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับส่วนทางด้านตะวันตกเนี่ยก็คือไป
ครับ
ก็มีสถานีสูบน้ำที่จะไปต่อเชื่อมกับคลองพระโขนง
ครับ
นะครับคลองพระโขนงที่สามารถจะดึงสู่น้ำเจ้าพระยาแต่นี่แนวคิดของผมเนี่ยว่าเอ๊ะ ในเมื่อ หัว หัวคลองประเวศทางด้านตะวันตกก็มีทางออกไปคลองพระโขนง
ครับ
ปลายคลองประเวศทางด้านที่ตะวันออกก็ออกไปพงเจ้าชัยชิตแล้วตรงกลางเนี่ย มันน่าจะมีการช่วย ที่จะผันน้ำระบายดึงออกไปได้บางส่วนที่จะช่วยได้
ครับ
ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็มี ดูจากแนวคิดแล้วเนี่ยคิดเอาไว้ว่ามันมีอยู่สองคลอง ก็คือคลองลาดกระบังกับคลองจระคลองหัวตะเข้ นะครับที่สามารถเชื่อมจากคลองประเวศแล้วออกไปสู่สมุทรปราการได้อย่างเช่นคลองลาดกระบังเนี่ยก็มันสามารถต่อเชื่อมไปออกคลองสำโรง
ครับ
แล้วก็คลองด่านแล้วก็ลงอ่าวไทยเลย
ครับ
นะครับส่วนคลองหัวตะเข้นี้ก็ ไปคลองงูหนองงูเห่าคลองสำโรงแล้วก็คลองด่านแล้วก็อ่าวไทย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อในเรื่องของการระบายน้ำน่าสนใจมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปนะครับบอกว่าปัญหาหนึ่งที่ประสบพบเจอก็คือปัญหาขยะนะครับที่บางคนอาจจะตั้งใจทิ้งหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจทิ้งก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องตระหนักถึงก็คือว่าต้องช่วยกันนะครับถ้าเกิดว่าขยะมันลงไปอยู่ในทางน้ำไหลมากๆมันก็จะระบายไม่ได้นะครับแล้วก็ส่งผล
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ให้เกิดปัญหากับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยนะครับในเรื่องของเส้นทางการระบายน้ำจะมีการเตรียมพร้อมไว้อย่างไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ